อาตมาเองก็ยังไม่รู้ว่าท่านจะมีข้อซักถามอะไร หรืออาตมาเองจะมีปัญญาบุญวาสนาตอบให้ท่านทำความเข้าใจได้หรือเปล่าเพราะรายการแง่คิดของเรา เราพูดทุกเรื่องคิดทุกเรื่อง เขาถามอย่างไรเราตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ตอบบอกว่าตอบไม่ได้วันนี้จึงขอเรียนย้ำซ้ำเติมเจริญพรญาติโยมสาธุชนได้พบกับเสียงของพระ ชนะพลสืบต่อไป ขอนิมนต์
ครับผมเรื่องแรกเลยนะครับกราบนมัสการนะครับหลวงพ่อนะครับเรื่องที่ผมอยากจะถามนะครับเรื่องแรกเลยการบวชแบบอุกาสะกับการบวชแบบเอสาหังต่างกันอย่างไรครับ
แม่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระท่านเองท่านก็คงจะยังไม่ได้ตั้งหลักตั้งฐานว่าจะถามอะไรปูพื้นฐานอย่างไรท่านก็คงจะเอาชีวิตที่ท่านบวชเข้ามาในความเป็นพระเข้ามาสู่ในการที่นี้ฉะนั้นคำถามที่พระชนะพล ท่านถามว่าการบวชเนี่ย มันมีสองแบบคือแบบเอสาหังกับอุกาสะ ในบทอุกาสะวันทามิพันเตเนี่ยเราแบ่งออกเป็นว่าเป็นแบบของพระมหานิกาย ฝ่ายพระมหานิกายเนี่ยจะใช้คำว่าอุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมทเมพันเตนี่เป็นต้น ส่วนของพระฝ่ายธรรมยุตนั้นใช้คำว่าเอสาหังพันเตสุจิระปรินิพุตตัมปิเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นเราจึงแยกออกจากกันแต่ในการสอบซ้อมพระอุปัชฌาย์นั้น เราก็มีการอนุโลมฝ่ายมหานิกายแล้วก็มีการอนุโลมว่าจะใช้เอสาหังก็ได้หรือใช้อุกาสะก็ได้ก็สุดแท้แล้วแต่ความถนัดแต่ผู้ที่จะเป็นพระอุปัชฌาย์นั้นก็จะต้องได้ทั้งสองแบบ แบบเอสาหังก็ได้แบบอุกาสะก็ได้เนี่ยในลักษณะอย่างนี้นะครับแต่หัวใจของการบวช ที่เนี่ยจะมีอยู่ ตอนหนึ่งที่จุดประสงค์ของการบวชจะมีคำว่า อะไรนะ อะไรดูสิจึงจำไม่ได้ละเดี๋ยว สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะอิมังกาสาวังคะเหตวาปัปพาเชธมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะนี่จะต้องว่า3 ครั้งตรงเนี้ยซึ่งถอดเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า เราจะทำเหตุทั้งหลายให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี่โดยใจความนะครับนี่พอเข้าใจนะว่าการบวชมีสองอย่าง เอสาหังเป็นของ ธรรมยุต
ครับ
นะครับเช่นวัดบวรนิเวศวิหาร
วัดเสวก
วัดเสวกเป็นมหานิกาย
ครับ
แล้วก็วัดบุพาราม วัดเครือวัน นะครับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์เขาใช้คำว่าเอสาหังพันเตส่วนของมหานิกายเราก็จะใช้อุกาสะเช่นวัดสุทธาราม วัดเสวก วัดสุวรรณวัดทองนพคุณวัดทองธรรมชาติเหล่านี้เป็นต้นใช้อุกาสะนะครับ ทีนี้มีอะไรจะสงสัยนะครับถ้าเกิดถามไม่ได้ก็จะต้องถามนะครับไม่ต้องเหือแตกครับต้องพูดกันจนจบรายการครับ
ครับผม อันนี้ถามเรื่องที่สองเลย
ครับ
นะครับขออนุญาตสอบถามเรื่องที่สองเลยนะ
เดี๋ยวก่อนสิครับเดี๋ยว
ยังเรื่องแรกก่อน
ขออนุญาตญาติโยมนิดนึงต้องถามพระธนพลชนะพลก่อนว่า เรียนจบอะไรมาครับ
จริงๆเลยนะครับผม เรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับแต่ ติดเรื่องทุนการศึกษาตอนปีสี่แล้วก็ติดวิชาหนึ่งคือสารานิพนธ์แล้วก็ไม่ได้ส่งสารานิพนธ์ก็เลยไม่ได้จบตรงส่วนนี้ ครับ
ก็เรียกว่าจบม.6 เรียกว่าปี
ไม่จบจบม.6 ใช่ครับ
3ค่อนๆถ้าพูดแบบนั้น
จบมหาลัยใช่ไหมครับ
มหาวิทยาลัยปี 3ค่อนๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ลูกเจ้าพ่อเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
แล้ว การศึกษา <coughs> เมื่อจบจากการศึกษาตรงนี้แล้วไปประกอบสัมมาอาชีพอะไรครับ
อ๋อตอนที่อยู่ปีสองก่อนเลยนะครับผมก็ได้เลี้ยงตัวเองโดยการทำงานจากโรงแรมนารายณ์นะครับเรียนเสร็จแล้วก็ต้องรีบนั่งรถเมล์ไปทำงานเพื่อที่ว่าเข้างานให้ทันก่อน6 โมงเย็นเพราะว่าตอนนั้นทำเป็นพนักงานเสิร์ฟห้องอาหารเปิดตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครึ่งแต่เราต้องไปให้ทันตอนก่อน5 โมงครึ่ง นะครับนั่งรถเมล์จากวงเวียนใหญ่ไปถึงสีลม ได้ตอนนั้นได้ค่าตัวชั่วโมงละ35 บาทวันหนึ่งก็140 บาท
เรียกกันว่าต้องหาเงินเรียนเอง
ใช่ครับ
ปากกัดตีนถีบ
ใช่ครับ
นะครับถ้าไม่ดิ้นรนเองก็ไม่มีโอกาส
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเป็นลูกกำพร้าพ่อนะครับแล้วแม่ก็เป็นอาชีพแม่บ้านก็ช่วยตัวเองไม่ค่อยได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ต้องใช้คำว่าอัตตาหิอัตโนนอัตโนนาโถแปลว่าไงครับ
ตน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ
นี่แหละครับอ๋อแสดงว่าใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ทำงานทัวร์ไปในตัวด้วยเพราะว่าสาขาที่ผมเรียนเป็นสาขาของเอกท่องเที่ยว
เอกท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับเป็นท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนี่แสดงคร่าวๆได้ไหมว่าไปมากี่จังหวัดแล้ว
ก็ หลายจังหวัดอยู่ส่วนมากที่จะไป
โดยประมาณสิครับ
ประมาณนะครับ
ประเทศไทยเรามี77จังหวัด
ถ้าพูดถึงจังหวัดที่ท่องเที่ยวจริงๆนะครับก็ประมาณ20กว่าจังหวัดเองครับเพราะว่าจังหวัดอื่นเนี่ยเป็นแค่จังหวัดทางผ่าน
ครับ ครับ
ที่เราจะ
และจังหวัดไหนที่ประทับใจพระธนพลมากที่สุดครับ
จริงๆแล้วประทับใจภาคใต้ครับชอบการดำน้ำ
ภาคใต้ ดำน้ำ
ใช่ครับ
จังหวัดไหนครับภาคใต้
กระบี่ครับ
กระบี่
กระบี่ตรังเพราะว่า เขาได้ขึ้นชื่อว่า Unseen Thailand ที่ได้ไปที่ตรังคือถ้ำมรกตถ้ำมรกตเนี่ยที่ ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยเราจะไม่เห็นความสวยของมันเลยนะครับเราต้องมาดูจากข้างในแล้วหันหน้าออกจากข้างนอกแสงจากข้างนอกเนี่ยจะสะท้อนเข้ามาใต้น้ำทะเลครับแล้วเราจะเห็นน้ำทะเลตรงนั้นเป็นสีเขียวมรกตเลยจริงๆถ้าใครไม่ได้ไปตรงนี้ก็จะไม่รู้ถึงความสวยของมัน
เรียกว่าไปไม่ถึง จังหวัด
ใช่ครับ
จังหวัดไหน
จังหวัดตรังครับ
จังหวัดตรังตรไม่กัดงอตังนะ
อันนี้คือ ตรังครับ
เอ๊ะจังหวัดตรังนี่มีบ้านอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่ท่านไม่ใช่เลย ใช่ไหม บ้าน
ท่านไหนครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีตรังเนี่ยชวนหลีกภัย ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
น่าจะใช่นะว่าบ้านนายกชวนเนี่ยอยู่จังหวัดตรังยะทวดนะแล้วก็จังหวัดตรังนี่มีอะไรนะที่โดดเด่นที่สุดหมูกรอบ
ใช่ครับหมูกรอบเมืองตรัง
นี่แหละครับโดดเด่นที่สุด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเค้กเมืองตรังเค้กเขาเรียกว่าเค้กมีรูครับ
เค้ก นี่ทางภาคใต้นี่ประทับใจที่จังหวัดตรัง
ตรังครับ
แล้วก็กระบี่
กระบี่ใช่ครับ
นะครับนี่ทางภาคใต้แล้วนะครับวันหลังค่อยว่ากันเรื่องตรังเนี่ยตรังกับภาคใต้เนี่ยนะครับแล้วก็ทางไหนอีกครับที่ประทับใจ
ก็กระบี่ครับ
ไม่สิจังหวัดไหนทางภาคใต้จบก่อนแค่นี้เอาทีนี้
จบก่อน แม่ฮ่องสอนครับ
แม่ฮ่องสอน
ใช่ครับ
แม่ฮ่องสอนนี่ที่ประทับใจ
คือเขาบอกว่ากว่าจะถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราต้องพิชิตทางโค้งถึง1,864โค้ง
ไปมากี่ครั้งเลยครับ
ไปมา3 ครั้งแล้วครับ
ผมจะเล่าให้พระ ธนพลฟัง ผมเองนี่ก็ไปมาแล้วน่ากลัวเหลือเกินทีนี้นิสัยผมไปเนี่ยผมไปรถตู้คันหนึ่ง แล้วก็จะมีคนขับ2 คน แล้วก็จะมี โยมแม่คนหนึ่งแล้วก็แม่ครัวคนหนึ่ง ทีนี้พอไปตรงนั้นเนี่ย ผมขึ้นไปถึงตรงตัวจังหวัดแล้วเนี่ยเขาจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งแล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ใครนี่จำไม่ได้แล้วตรงนั้นเนี่ยนะแล้วก็เราก็ไปพักอยู่ตรงนั้นเพราะนิสัยผมไปเนี่ยผมจะไม่ไปพักวัดหรือไม่ไปพักที่อื่นนอกจากไปตามวัดแล้วก็ขอส่งน้ำส่งท่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะมาค้างในรถ ทีนี้วันนั้นน่ะไปเสร็จมันมืดแล้ว 4 ทุ่ม ก็ไปจอดรถอยู่ตรงข้างอนุสาวรีย์นะ ก็นอนผมหลับสบายแต่โยมในรถนี่เขาไม่หลับเลย เขาบอกมีใครก็ไม่รู้มาเดินรอบรถเต็มไปหมดเลย ไอ้เราก็ไอ้แปลกโยมมาสัพยอกเราหรือเปล่า ปรากฏว่าพอรุ่งเช้าก็ไปดู ตรงนั้นไปที่ตรงไหนรู้ไหมครับ
ครับ
ที่เผาศพ
ที่เผาศพ
เป็นเมรุ โยมบอกโอ้โหใจคอหายหมดเลยแต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปให้ร้ายเขาไม่ได้ไปทำความยุ่งยากให้กับเขาเราไม่ได้ไปลบหลู่ดูหมิ่นเขาก็ไปพักอยู่ที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็มีโอกาสขึ้นไป ดูวัดวาอารามต่างๆแล้วก็ไปได้ดูถ้ำปลา แล้วก็ที่สำคัญที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยมีอะไรโดดเด่นที่สุดด้านประวัติศาสตร์ พระธนพลรู้ไหม
ยังไม่ทราบเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบก็บอกไปตั้งไปมากี่ครั้งแล้ว
ไปตามสถานที่ที่ว่า เป็นพวกชาวดอย
ชาวดอย
ใช่ครับไปหมู่บ้านรักไทย
หมู่บ้านรักไทย
ดง
มันมีอยู่วัดหนึ่งอะ
วัดน้ำฮู
วั ดดอน
วัด
วัดอะไรนะ
พระธาตุดอยกองมูป่ะครับ
ใช่พระธาตุดอยกอนมูลประวัติเป็นมาไงรู้ไหม
ครับ
พระเองนี่เป็นผู้ช่วยไกด์เนี่ยต้องรู้สินะเพราะว่าวัดเนี่ยมี
ครับ
อัฐิ ของพระนางสุพรรณกัลยาใช่ไหม
ใช่ครับ
บรรจุที่วัดนี้
ใช่ครับ
ทีนี้กล่าวกันว่าสมัยนั้นน่ะ เรียกกันว่า พระนางสุพรรณกัลยาเนี่ย ก็ ไปเป็นตัวประกันแล้วก็ไปเป็น มเหสีหรือไปเป็นชายาของ เจ้าเมืองพม่า และตัวเองสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็เป็นเจ้าเมืองอยู่ในอยุธยา ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงมาสิ้นชีวิตปัสสัยแล้วก็ปรากฏว่าเขาจะอัญเชิญอัฐิของพระนางสุพรรณกัลยาเนี่ย มากับอยุธยากล่าวกันว่านะว่าไม่อยากจะกลับแล้วก็อยากจะอยู่ที่เนี่ยนะก็อยากจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางเนี่ยระหว่างพม่ากับ เมืองไทย เนี่ยเขาก็จึงเอาอัฐิพระนางสุพรรณกัลยาเนี่ยไปไว้ที่วัดดอนมูลใช่ไหม
พระธาตุดอยกองมู
ที่จริงไม่น่าเรียกว่าพระธาตุนะ
ครับ
น่าจะเรียกว่าอนุสาวรีย์หรือว่าที่บรรจุพระอัฐิพระนางสุพรรณกัลยาเอะอะก็ไปเรียกพระธาตุพระธาตุกันหมดเลย
ครับ
คำว่าพระธาตุเนี่ยมันน่าจะเป็นพระธาตุของพระอรหันต์หรือพระธาตุของพระพุทธเจ้าน่าจะเรียกตรงนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็บน
ครับ
จังหวัดที่ว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยข้าวโพดนี่ประทับใจที่สุดเลย เคยได้ไปทานข้าวโพดเขาไหม
ข้าวโพดปิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ข้าวโพดปิ้งข้าวโพดต้มงี้นะประทับใจจริงๆ เราดูได้ว่าข้าวโพดเนี่ยมันเป็นข้าวโพดมันยังออกมาหวานชื่นใจอร่อยแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเม็ดมันเนี่ยเม็ดข้าวโพดมันเนี่ยนะแล้วทีนี้เราจะได้แง่คิดอะไรจากข้าวโพดตรงนี้บ้าง
ใช่ครับ
ข้าวโพดมันยังเป็นระเบียบเรียบร้อยชีวิตมนุษย์เราเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างข้าวโพดบ้างไหม น่าคิดนะ
ใช่ครับทุกวันนี้
ตรงนี้ ทุกวันนี้นะ
ไม่มีระเบียบอะไรเลยครับ
ไม่มีระเบียบเฮ้ยทหารกำลังจัดระเบียบนะ
ใช่ครับ ดีแล้วที่ออกมาจัดตรงนี้ผมเห็นด้วย
เห็นอ่ะนี่ <laughs> เรา ก็คือจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนั่นเราถือว่าเราออกแง่มุมมองของแต่ละบุคคล
ครับ
ซึ่งทุกคนสามารถจะมีมุมมองได้
ครับ
นะครับ แล้วต่อไป จังหวัดไหนอีก ที่ไปนี่แม่ฮ่องสอนแล้วนะ
ที่ชอบใช่ไหมครับ
ครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็ พวกเมืองกาญครับ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีนี่เป็นที่
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์รถไฟเนี่ยนะ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
สงครามโลกครั้งที่สอง ตรงนั้นผมก็ไปมาหลายครั้ง
ครับ
นะครับก็ประทับใจนะครับฉะนั้น วันนี้เราเอาพื้นฐานของพระธนพลเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับต่อแต่นี้ไปเนี่ยก็จะเข้าเรื่องว่าท่านเนี่ย มีคำถามที่จะมาเล่าสู่กันฟังให้เกิดประโยชน์กับญาติโยมได้บ้างไม่มากก็น้อยทีนี้เวลาการถามเนี่ยอยากจะเรียนให้พระ ชนะพลว่าเราถามเนี่ยต้องคิดว่าให้ญาติโยมได้ประโยชน์ด้วยตัวเราได้ประโยชน์ด้วยมันจึงจะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายจะถามอะไรก็ได้ทั้งการเมืองก็ได้ทั้งธรรมะก็ได้ทั้งคดีโลกก็ได้เราถามได้หมดเพราะรายการเราชื่อรายการแง่คิดใช่ไหมจะถามอะไรตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วย มีอะไรถามวันนี้
อ่ะต่อไปเลยนะครับเรื่องนี้ผมเกิดความสงสัยมานานแล้วและคิดว่าทุกท่านก็เกิดความสงสัยกับส่วนนี้เหมือนกันนะครับเรื่องอัฐิของพระพุทธเจ้าครับ อัฐิของพระพุทธเจ้าที่เราเห็นเนี่ยบางท่านอาจจะคิดว่าทำไมถึงเป็นรูปเหมือนเพชร ทำไมถึงเขาบอกว่าส่วนนี้เป็นของเกศาทำไมถึงเป็นรูปเพชรทำไมถึงเป็นรูปกลมๆทำไมถึงต้องเป็นรูปต่างๆที่ เพราะว่าทุกคนนะคำว่าอัฐิคือกระดูกแต่ทำไมคำว่าอัฐิของพระพุทธเจ้าที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนกระดูก
ครับ
ครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นว่าผมเคยไปจังหวัดเลยนะครับเขาจะเขียนเอาไว้ว่าอัฐิเนี้ยจะหายไปเองได้ก็ต่อเมื่อเราไม่รักษาหรือว่าเราไม่ได้หมั่นทำความดีถ้าเราทำความดีแล้วมันจะมีคาถาอัญเชิญอัฐิของพระพุทธเจ้าให้มาประดิษฐานอยู่ในที่แห่งนี้ซึ่ง มันหายได้จริง หรือว่าเขาอยากจะมาอยากจะไปตามที่ ตรงเนี้ยกล่าวไว้ยังไงครับ
ครับ คำว่าสงสัยเนี่ยนะครับสงสัยเนี่ยภาษาธรรมะเขาเรียกกันว่าวิจิกิจฉาเรียกว่าสงสัยลังเลนะครับทีนี้ <coughs> การถามเนี่ยมันยาวเหลือเกินทีนี้ ก็เราจับประเด็นเฉพาะที่จับประเด็นได้ว่า พระสารีริกธาตุเนี่ยนะหรือพระธาตุเนี่ยนะเราจะต้องแยกออกจากกันว่า พระบรมสารีริกธาตุต้องหมายถึงพระกระดูกหรืออัฐิของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุ นะแล้วก็อัฐิธาตุก็น่าจะเป็นอัฐิธาตุของพระอรหันต์หรือพระสารีริกธาตุเนี่ยน่าจะเป็นของพระอรหันต์ ทั้งหลายแหล่อย่างนี้นะแล้วส่วนอัฐิธาตุก็คงจะเป็นของพระปรมาจารย์เกจิอาจารย์เหล่านี้เราอาจจะแยกออกไปได้ในลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้ ที่พระ สงสัยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
กล่าวกันว่าถ้าเกิดตั้งแต่พระพุทธองค์เนี่ย ก่อนจะปรินิพพานเนี่ยเราต้องพูดถึงก่อนจะปรินิพพานเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยทรงมาพิจารณาแล้วว่า อีก3 เดือนข้างหน้าเนี่ยพระองค์เนี่ยจะต้องปรินิพพานแล้ว ก็ดูสภาพสังขารของพระองค์แล้วเนี่ยก็จึงมีพุทธประสงค์ว่าจะไปปรินิพพานหรือไปสวรรคตหรือไปตายไปมรณภาพที่เมือง เมืองอะไรอะดูสินึกไม่ออกแล้วประเดี๋ยวออกจะบอกให้นะ ไป นิพพานที่เมืองนี้กุสินาราเนื่องจากเมืองกุสินาราเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆเมืองเดียวเท่านั้นเองถ้าเกิดพระองค์เนี่ยไปปรินิพพานในเมืองใหญ่ๆพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์เนี่ยก็จะถูกพวกกษัตริย์ต่างๆเมืองนั้นเนี่ยจะเก็บฮุบไว้เพียง เมืองเดียวเท่านั้นเองพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้ก็จะไม่กระจายไปไหนเลยด้วยเหตุเนี่ยพระองค์เนี่ยจึงเดินทางมาปรินิพพานที่เมืองกุสินาราเพราะเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆและแล้วเมื่อปรินิพพานเนี่ยข่าวเรื่องนี้ก็แพร่สะพัดออกไปพวกมลกษัตริย์ต่างๆเนี่ยก็ให้ทหารส่งทูต มาขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ทีนี้การถ้าเกิดเมืองกุสินาราไม่แบ่งอะไรจะเกิดขึ้นครับ
สงคราม
สงครามเกิดขึ้นแน่นอนเลยเห็นไหมทีนี้ พวก เมืองกุสินาราเจ้าเมืองกุสินาราเห็นว่าสงครามต้องเกิดขึ้นแน่นอนก็เลยตัดสินใจให้ทนพราหมณ์เนี่ย เป็นทูตจัดสรรปันส่วนพระบรมสารีริกธาตุส่วนเนี่ยให้กับมลกษัตริย์ทั่วไป ทุกเมืองที่มาสู่ขอ และแล้วเนี่ยการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุในเมืองต่างๆเนี่ย ไปบรรจุแล้วทุกคนก็เอาไปเคารพบูชากราบไหว้สถานที่ตรงนั้นทีนี้เราก็ถ้าเกิดเรามาพูดถึงในยุควิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย พระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเพราะเป็นวัตถุธาตุ ทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงด้านอภินิหาร หรือว่ากิติยานุภาพก็เป็นไปได้ในลักษณะอย่างนั้นนะครับอย่างเช่นพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย สมัยที่เรามีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ประเทศอินเดียเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษ พอตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษเนี่ยและทีนี้ปรากฏว่าพวกอังกฤษเนี่ยก็เข้าใจว่า เรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องแบบนิยายปรัมปราเหมือนกับเรื่องรามเกียรติ์เราเนี่ย ก็เลยตัดสินใจชาวอังกฤษเนี่ยก็ตั้งคณะโบราณคดีขึ้นมาคณะหนึ่งมาพิสูจน์ดูว่าตรงนี้เป็นเมืองกรุงกบิลพัสจริงไหมกรุงเทวทหะจริงไหมก็มาพิสูจน์กันดูปรากฏว่าเขาพิสูจน์ไปพิสูจน์มาโอ้ตรงนี้เป็นเมืองตรงนี้จริงแล้วเขาก็ ขุดลงไปเพื่อพิสูจน์ เมื่อพิสูจน์เสร็จนี่ก็ไปเจอพระอบอยู่พระอบหนึ่งในพระอบนั้นน่ะเป็นแบบสามชั้นชั้นนอกเนี่ยก็ ถูกดินถูกปูนเนี่ยห่อหุ้มไว้หมดพอห่อหุ้มเสร็จพอเปิดมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็เป็นพระอบเงิน พอเกิดเปิดจากพระอบเงินมาก็เป็นพระอบทองคำ พอเป็นพระอบทองคำเสร็จในนั้นก็จะมีเขียนภาษาเก่าแก่ที่สุดว่า พระอัฐิธาตุเนี่ยพระบรมสารีริกธาตุส่วนเนี่ยเป็นของพระสมณโคดม ซึ่งพวก สักยวงศ์เนี่ยนำมาบรรจุไว้ตรงนี้เนี่ย พวก อังกฤษเนี่ยจึงเชื่อว่าเรื่องของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริงด้วยเหตุเนี่ยสมัยนั้นน่ะพระองค์เจ้า ปริสดารเนี่ยเป็นบุคคลที่ ไปหาทูตอังกฤษบอกว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยไม่มีประเทศใดเลยนอกจากประเทศสยามเท่านั้นที่นับถือพระพุทธศาสนาฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้ขอให้ถวายพระเจ้ากรุงสยามเถิด อังกฤษก็เลยตัดสินใจถวายพอถวายเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็มีพระราชสารมาถวายพระเจ้ากรุงสยามคือรัชกาลที่5รัชกาลที่5ก็ตั้งคณะกรรมการออกไปชุดหนึ่งเพื่อไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับมาพอขณะที่อัญเชิญมาเนี่ยในเรือเนี่ยอัญเชิญกลับมาเนี่ย ทหารหรือคนที่อัญเชิญก็ลังเลใจว่าเอ๊ะนี่มันจะใช่พระบรมสารีริกธาตุหรือเปล่าเนาะแปลกใจข้องใจเหลือเกิน ทันใดนั้นไฟลุกท่วมเลยนะครับไฟลุกท่วมมาตั้งหลายวินาทีทุกคนกราบเลยว่าเชื่อแล้วว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจริงเมื่ออัญเชิญกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอามาประดิษฐานให้ประชาชนได้กราบไหว้นมัสการกัน แสดงความชื่นชมยินดีกันเป็นอันมากแล้วก็มีการแบ่งสรรปันส่วนพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปบรรจุสถานที่ต่างๆและส่วนที่เหลือเนี่ยก็จึงไปบรรจุที่ภูเขาทอง นี่ตรงนี้ฉะนั้นตรงเนี้ยเราจึงยืนยันได้ว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะว่าโดยอภินิหารก็มี จะว่าโดยไม่อภินิหารก็มีทีนี้ปัจจุบันนี้เราไปดูสิแถวท่าพระจันทร์ ก็มีพระบรมสารีริกธาตุขายเต็มไปหมดเลยวัดลาดลัดดาวท่าพระจันทร์ที่ไหนที่ไหนก็มีหมดแล้วคนที่บูชากราบไหว้จริงๆเนี่ยก็บอกว่าท่านเสด็จมาเองบางครั้งเนี่ยได้มาเพียงเมล็ดเดียวเท่านั้นเองแต่มากราบมาไหว้มาประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะเสด็จมาเอง ทีนี้ตรงนี้เราต้องมาดูว่าผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมะฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยที่เสด็จมาเองต้องเสด็จอยู่กับบุคคลที่มีคุณงามความดี มีศีลมีสัตย์มีคุณธรรมไม่ใช่ว่าบุคคลทั่วๆไปจะมีพระบรมสารีริกธาตุ เสมอไปไม่ใช่อย่างนี้นะครับ พอจะฟังขึ้นไหม
เข้าใจครับ
ครับเอาต่อไป
ฟัง เรื่องที่สองเลยนะครับอันนี้ผมได้ฟังจากพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาพูดถึงเรื่องพระธุดงค์ ในต่างจังหวัดนะครับคือครั้งแรกเนี่ยที่เขาไปจังหวัดเลยเหมือนกันระหว่างทางจะเห็นพระธุดงค์พระธุดงค์ท่านเนี่ยเขาจะโบกแล้วขอขึ้นรถ
ครับ
ไปลงข้างหน้าแต่คราวเนี้ยครับ พี่ท่านเล่าให้ฟังว่า พระธุดงค์ท่านเนี้ยขอปัจจัย
อืม
ซึ่งในความคิดของผมในการธุดงค์ไม่สมควรที่จะต้องโบกขึ้นรถจากตรงนี้ไปอีกจุดจุดหนึ่งแล้วคราวเนี้ย เหมือนเขาบอกว่าให้ไปแหละครั้งแรกให้ไปแต่เขาก็เริ่มเอะใจตอนกลับเห็นพระธุดงค์ท่านเนี้ยยืนณจุดจุดเดิมขอโบกขึ้นรถแล้วก็ขอปัจจัยเหมือนเดิมนะครับคือ คิด อยากจะรู้เรื่องการธุดงค์ของพระด้วยครับ
คำว่าธุดงค์เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องธุดงค์เนี่ยต้องหมายถึงธุดงค์13ธุดงค์13เนี่ยนอกจากเราบวชมาเป็นพระแล้วเนี่ยนะ เวลาเราจะออกไปธุดงค์เนี่ยเราจะต้องมีคำสัตย์คำมั่นของตัวเองอีก13ข้อใน13ข้อเนี่ยเราสามารถจะประพฤติปฏิบัติได้กี่ข้อเช่น3ข้อก็ได้1ข้อก็ได้5ข้อก็ได้แล้วแต่บุคคลใดที่จะตั้งกระแสจิตอธิษฐานนะครับเรียกกันว่าธุดงค์ธุดงค์ต้องหมายถึงธุดงค์13ใน13ข้อเราจะยึดถือกี่ข้อก็ได้เช่น บิณฑบาตเป็นวัดเราไปธุดงค์กันเนี่ย5องค์เราจะต้องบิณฑบาตเป็นวัดไปเลย2เราจะอยู่โคนไม้เป็นวัด 3นั่งฉัน อาสนะเดียวเป็นวัด 4นะจะไม่นอนเลย นะไม่นอนเลยตลอดคืนเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนี่เรียกกันว่าธุดงค์13ประพฤติปฏิบัติให้มากยิ่งไปกว่านั้นทีนี้คนที่ก่อนจะไปธุดงค์ได้เนี่ยพระเราเนี่ยจะต้อง ไม่ประมาท คำว่าประมาทก็คือ ใครประมาทก็เรียกกันว่าไปไม่ประสบความสำเร็จนะ เวลาพระเราจะออกธุดงค์เนี่ยเขาไม่ออกกันหน้าฝนหน้าอะไรเขาจะต้องออกเช่นออกพรรษาปุ๊บเนี่ยพระเขาก็จะรีบไปอยู่ปริวาสกรรม ชำระศีลของตัวเองให้บริสุทธิ์ก่อน พอชำระศีลเสร็จเรียบร้อยก็ออกธุดงค์เลยเนี่ยเขาถือหลักอีก13ข้อเช่นถือผ้า3ผืนเป็นวัดอย่างเงี้ย ก็เรียกเราเป็นธุดงค์ข้อหนึ่งนะ ทีนี้ระหว่างที่พระท่านไปธุดงค์เนี่ย เรามองในแง่พระวินัย เป็นสิ่งที่รักษาธุดงค์เข้าวัดได้ดี ด้านพระวินัย
ครับ
นะครับทีนี้ถ้ามองเป็นแง่ของพระวินัยอีกข้อหนึ่ง พระภิกษุจับสตังค์เป็นอาบัติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จับไม่ได้ ทีนี้ขณะที่ปัจจุบันนี้เวลาเราไปธุดงค์ปัจจุบันเนี่ย เวลาบางทีเราเดินไปเนี่ยระหว่างผมเคยไปธุดงค์เนี่ยเดินไปรถผ่านมาหลวงพ่อจะไปทางไหน บอกจะไปทางนี้เขาก็ให้ขึ้นรถไปพอถึงเวลาเขาก็ผมจะเลี้ยวตรงนี้เราก็เดินต่อไปทีนี้เราคิดว่าพระที่ไปขอสตังค์ขอปัจจัยญาติโยมตรงนี้ไม่เหมาะ เป็นอาบัติแน่นอนเลย จับเงินก็เป็นอาบัติแล้วโยมไม่ได้ปรารณา นะ ไม่ได้ปรารณาไปขอเขาก็เป็นอาบัติแล้ว
ใช่
เห็นไหมใช้ไม่ได้ตรงนี้ทีนี้ถ้าเกิดเรามามองอีกมุมมองหนึ่งแต่ก็น่ากลัวไม่มีแต่ผมมองอีกมุมมองหนึ่งว่าถ้าเกิดพระธุดงค์องค์เนี้ย พ่อเขาโยมพ่อโยมแม่เขากำลังจะตายอยู่โรงพยาบาลกำลังจะผ่าตัดต้องได้เงินตรงนี้มา พระองค์นี้ไม่รู้จะช่วยเหลือญาติโยมยังไงก็จึงต้องโบกรถแล้วก็ขอปัจจัยโยม ถ้ามองในแง่นี้ เราก็ถือว่าสบายใจเราได้สงเคราะห์พระแล้ว ใช่ไหมครับตรงนี้ถ้าเกิดเราคิดมากเราก็ปวดหัวมาก เราคิดแบบสบาย
ครับ
ๆพอฟังขึ้นไหม
พอฟังขึ้นครับ
อ้าวลิ4 นาทีครับ
ครับผม
อ้าว
นี่เลยเมื่อกี้หลวงพ่อพูดไปเรื่องการปริวาส
ครับปริวาส
นะครับ ถ้าจะถามเรื่องอย่างเช่นว่าพระที่จะเข้ามาบวชช่วงเข้าพรรษา
ครับ
นะครับถ้าออกไปแล้วโดยที่ไม่ปริวาสเนี่ยจะถือว่าเป็น <coughs> จะดีกับตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าที่ผมคิดเอาไว้ว่าต้องชำระร่างกายให้สะอาดเรียบร้อยแล้วค่อยออก
เอาละขอเบรกนิดนึงเรื่องปริวาสเนี่ยประเดี๋ยวไว้ โอกาสหน้าเพราะเรื่องปริวาสเนี่ยมันรู้สึกว่าละเอียดหน่อย ยาวหน่อยนะครับถ้าเกิดพูดไปตรงเนี้ยพระเองก็อาจจะไม่เข้าใจ เมื่อพระเรายังไม่เข้าใจเนี่ยแล้วจะให้โยมเข้าใจยังไงนะครับฉะนั้นเดี๋ยวการอยู่ปริวาสหรือว่าการประพฤติวุฒานวิธีเนี่ยประเดี๋ยวเราค่อยพูดกันในวันต่อไปนะครับฉะนั้นวันนี้มีอะไรอีกที่อยากจะถามเกี่ยวกับการบ้านการเมืองอะไรก็ได้นะครับ แล้วในปัจจุบันเนี่ยที่เขากำลังรณรงค์กันรักษาศีลห้ากันเนี่ย เราก็เอาเรื่องเหล่านี้เอามาคุยกันบ้างอะไรกันบ้างกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันปัจจุบันนี้ทหารกำลังทำความดีกันใช่ไหมฉะนั้น
ใช่ครับ
สโลแกนของที่นี่มีว่าไงครับไอ้การทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันมีสโลแกนว่าไงครับ ครับไหนสโลแกนที่นี่
การคืนดีไม่ใช่การเสียเหลี่ยม การผ่อนปรนไม่ใช่การเสียโอกาส การให้อภัยไม่ใช่การเสียหน้า มิตรภาพและความสามัคคีต่างหากที่ไม่ควรสูญเสีย
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดสังคมเราเนี่ยไม่มีการ นับถือคนดีชอบดูถูกคนดียกย่องคนเลวปล่อยคนชั่วลอยนวล คนดีท้อถอย คนดีหมดกำลังใจ บ้านเมืองหายนะอย่างไม่ต้องสงสัย พระธนพลมีความเห็นเป็นไง
อันนี้ตรงเลยครับ
ตรงประเด็นเลยนะ
บางทีคนเราทำดีไปแต่แบบดีแล้วแบบ ยังไงอะคนชั่วทำงะ มากกว่าครับทำยังไงเหมือนแบบก็ไม่ได้สักทีทำไปทำมาหมดกำลังใจใช่ครับ
หมดกำลังใจ ฉะนั้นวันนี้เราก็คงจะได้สรุปใจความว่าการคืนดีไม่ใช่การเสียเหลี่ยมการผ่อนปลนไม่ใช่การเสียโอกาสการให้อภัยไม่ใช่การเสียหน้ามิตรภาพและความสามัคคีต่างหากที่ไม่ควรสูญเสียวันนี้อาตมาภาพพระพิศาลประชนาถและพระธนพลนะครับแห่งวัดสุทธารามซึ่งขาดตกบกพร่องประการใดโดยที่ท่านเป็นพระใหม่อาตมาก็พ่องรู้แบบเล็กๆน้อยๆที่นำเสนอให้ญาติโยมขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยญาติโยมสาธุชนไว้ณโอกาสนี้ด้วยหากมาดแม้ว่าเกิดประโยชน์แล้วขอมอบให้ญาติโยมด้วยความจริงใจจากอาตมาภาพพระพิศาลประชนาถและ
พระชนะพล
วัด
วัดสุทธารามครับ
ขอเจริญพร